ด้วยความที่สมัยเด็กชอบทำทรงผมเลียนแบบเดวิดเบ็คแฮมโค้ชมาแซวและเปลี่ยนนอเป็นเรียกชื่อเบ็คแทนบอลมาตั้งแต่ตอนนั้น 2 เบ็คเกิดที่นนทบุรีและเล่นอะคาเดมี่แถวบ้านมีโอกาสได้อุ่นเครื่องกับทีมเยาวชนของทีมใหญ่จนฝีเท้านักเตะในชุดนั้นเตะตาสโมสรใหญ่ย้ายปูบุรีรัมย์กันเกือบยกทีมมีเพียงเขาคนเดียวที่เลือกทีมโปรดอย่างเมืองทองยูไนเต็ดที่โค้ชเมืองทองตอนนั้นเห็นแววตอนอุ่นเครื่องด้วยกันและชักชวนไปอยู่ เจ้าตัวจึงเลือกซบทีมเมืองทองเพียงคนเดียวในทีม 3 หลังจากอยู่อะคาเดมี่เมืองอยู่จนถึงม.3 ก็ตัดสินใจออกไปเผชิญโชค โดยเรียนที่สารวิทยาครึ่งเทอมก่อนที่จะไปคัดโครงการฟ็อกฮันจนติดเป็น1ใน 16 คนได้ไปฝึกฟุตบอลที่เลสเตอร์ซิตี้1ปีเต็ม 4 ตลอด 1 ปีที่อยู่เลสเตอร์ได้มีโอกาสสัมผัสกับนักเตะเลสเตอร์ชุดนั้นที่ก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเคยเล่นเทนนิสบอลเตะบอลข้ามตาข่ายกับเจมี่วาร์ดี้และริยาดมาเรสบ่อยหน ซึ่งเบคบอกว่ามาเรสน่าจะจำเขาได้เพราะโกงเขาบ่อย 555 และเคยนอนในห้องพยาบาลเตียงข้างๆกับแคสเปิร์ดไมเคิลช่วยที่บาดเจ็บพร้อมกันด้วย 5 ประสบการณ์ที่ได้ในอังกฤษเบค